ผมไม่แน่ใจว่าทางตะวันออกเฉียงใต้ เขาเกิดสงครามกันหรือเปล่าหรือว่าพายุ แรงมากแลบแบบบ่อยมากทุกคนดูดิ นี่ไม่กี่วิแลบอีกแล้วแปลว่ามันผ่าอีกแล้วน่ะ ทางนู้นน่ะ แลบเหมือนแบบที่เราเคยดูข่าวสงครามแล้ว เขายิงกันฟ้าสว่างปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยทุกคนดูดิ แต่ถ้าตาม ตามทิศทางของ ลมหน้าฝนแล้วพายุหน้าฝนแล้วก็คือเดี๋ยวต่อไปจะพัดมาทางบ้านเรา ดูดิทุกคน เพราะว่ามันเป็นทิศตะวันตะวันตกเฉียงใต้ ดูดิ